หากใครเดินทางมาแถบอำเภอปลาปากจังหวัดนครพนม ส่วนใหญ่จะไม่พลาดเดินทางมาวัดประดู่วีรธรรม บ้านดอนดู่ ตำบลกุตะไก้ อำเภอปลาปาก จังหวัดนครพนม เพื่อสักการะพระธาตุเจดีย์เก้ายอด ที่บรรจุอธิธาตุของพระอริยสงฆ์คู่บุญสองท่าน คือพระครูภาวนาภิรัตน์ หรือหลวงปู่แพงตาเขมิโย กับสหธรรมิกของท่าน คือหลวงปู่คำตาสุปันโน ซึ่งถิ่นฐานเดิมของหลวงปู่คำตาสุปันโนนั้น ท่านอยู่ประเทศลาว ได้มาจำพรรษาและร่วมพัฒนาที่วัดแห่งนี้ จวบจนกระทั่งมรณภาพ หลวงปู่แพงตาเขมิโย ท่านเป็นคนบ้านดอนดูโดยกำเนิด ในวัยเยาว์เมื่ออายุเก้าขวบ ได้บรรพชาเป็นสามเณรศึกษาพระธรรมวินัยอยู่สามปี ครั้นอายุยี่สิบสองปี ได้บวชเป็นพระเล่าเรียนมนน้อย มนกลาง มนหลวง และเรียนอักษรธรรม ได้ศึกษาแนวทางปฏิบัติธรรมจากพระอาจารย์ลับที่ภูคอจังหวัดสกลนคร ด้วยการอดข้าวดื่มแต่น้ำอย่างเดียว เดินธุดงค์ไปตามป่าเขาลำเนาไพรจนถึงประเทศลาว ท่ามกลางสัตว์ร้ายและพยันอันตราย ต่อมาได้กลับมาจำพรรษาที่วัดประดู่วีรธรรมบ้านเกิด จัดตั้งสำนักวิปัสสนากรรมฐาน ให้มีการสอนโรงเรียนปริยัติธรรม และพัฒนาวัดตลอดมา หลวงปู่แพงตาเขมิโย ท่านไม่เคยหยุดนิ่ง ได้สร้างอุโบสถหลังใหญ่ที่มีความวิจิตรการตา เพื่อประกอบสังฆกรรมของพระภิกษุสงฆ์ ภายในประดิษฐานพระพุทธรูปปางมารวิชัยที่ชาวบ้านให้ความศรัทธา หลวงปู่ยังสร้างศาลาการประเรียนเพื่อใช้ประกอบกิจกรรมทางพระพุทธศาสนา นอกจากนั้นยังมีการสร้างหอระฆังรูปทรงแปลกตา หลังคาทรงพื้นถิ่นอีสาน ผสมผสานลาวพม่า มีภาพต้นไม้มักกะลีผล ซึ่งเป็นพันไม้ตามความเชื่อจากตำนานป่าหิมพานต์ที่ออกผลเป็นหญิงสาว ในอดีตหลวงปู่แพงตาเขมิโยมีชื่อเสียงโด่งดังมาก เกี่ยวกับการรักษาผู้ป่วย ต้องมนต์คุณไสยผีเข้า ช่วยขจัดปัดเป่า โรคภัยไข้เจ็บแก่ญาติโยม เพราะท่านมีความรู้ด้านสมุนไพร และคาถาอาคมเป็นเลิศ หลวงปู่แพงตาเขมิโย มรณภาพเมื่อวันที่ สิบสอง สิงหาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบห้า สิริอายุ เจ็ดสิบแปด ปี พรรษา ห้าสิบเจ็ด
หลวงปู่พูดง่ายๆว่าหลวงปู่ทั้งสองเนาะก็เป็นที่ยึดเหนี่ยวของจิตใจ ประทับใจของท่านท่านคือท่านเป็นพระที่ พูดอะไรท่านไม่เคย เป็นพระที่มีความโลภความอะไรท่านเป็นพระแต่ละรูปเนี่ยท่านศึกษากับท่านเนี่ยถึงแม้ไม่มากเท่าไหร่หรอกแต่ แต่ท่านเป็นพระที่ใจดีพูดง่ายว่าใครจะทำอะไรอะไรท่านไม่เคยว่าอะไรท่านบอกว่า อยากได้ดีก็ทำดีทำเอาอยากได้อะไรก็ทำเอา ท่านว่านะ เพราะว่าความดีนะมันอยู่ที่ตัวแล้วท่านว่า ไม่ต้องไปหาที่ไหนท่านบอกนะ
D J Erwin.